เพียงคลิปสั้นๆ จากชายชาวจีนธรรมดาคนหนึ่ง กลับกลายเป็นเรื่องราวที่เปลี่ยนโลก จากรอยยิ้มเล็กๆ ที่เริ่มบนถนนในกรุงเทพ จนกลายเป็นพลังที่ทำให้ทั้งจักรวาลยิ้มได้อีกครั้ง เสียงวิดีโอเริ่มต้นด้วยภาพมุมสูงของกรุงเทพเมืองที่เต็มไปด้วยแสงสีเสียงและชีวิตที่ไม่เคยหลับไหลกล้องค่อยๆ ซูมเข้าไปในตรอกเล็กๆ ที่มีร้านอาหารริมถนนกลิ่นหอมของเครื่องเทศไทยลอยอบอวลผู้คนยิ้มแย้มแต่เสียงบรรยายของชายชาวจีนกลับดังขึ้นเหนือภาพนั้นอย่างหนักแน่น คุณรู้ไหมว่าเบื้องหลังรอยยิ้มของคนไทยมีสิ่งหนึ่งที่โลกไม่เคยเห็น คลิปนั้นถูกอัปโหลดบนแพลตฟอร์มจีนชื่อดัง และภายในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมงมันถูกแชร์ซ้ำกว่าล้านครั้งในวีโบและดูอินผู้คนพากันสงสัยว่าประเทศไทยที่พวกเขารู้จักจริง ๆ แล้วเป็นอย่างไรกันแน่ กล้องเปลี่ยนภาพไปยังหมู่บ้านเล็กๆ ทางภาคเหนือเด็กๆกำลังวิ่งเล่นท่ามกลางทุ่งนาเขียวสดเสียงหัวเราะของพวกเขาดังไปทั่วแต่ชายในคลิปกล่าวต่อว่าที่นี่คือหัวใจของสิ่งที่คนจีนไม่เคยเข้าใจเกี่ยวกับไทยความสุขของพวกเขาไม่ได้มาจากเงินทอง แต่มาจากการมีชีวิตที่พอเพียง เสียงเพลงพื้นบ้านไทยเบาๆแทรกขึ้นมาภาพถัดไปคือพระสงฆ์ในวัดเก่าแก่กำลังเดินบิณฑบาตตอนรุ่งสางแสงอาทิตย์แรกส่องผ่านหมอกบางๆดูสงบและศักดิ์สิทธิ์เสียงผู้บรรยายกล่าวต่อว่าคนไทยใช้ชีวิตอย่างเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความหมายทุกเช้าที่พวกเขาใส่บาตรคือการเริ่มต้นใหม่ด้วยใจที่สะอาด จากนั้นคลิปเปลี่ยนไปยังตลาดน้ำภาพแม่ค้าพายเรือขายผลไม้สดใสยิ้มแย้มให้กล้องชายชาวจีนพูดต่อด้วยน้ำเสียงที่เริ่มสั่นผมเคยคิดว่าไทยเป็นเพียงประเทศท่องเที่ยว แต่เมื่อได้มาเห็นด้วยตาผมรู้แล้วว่าที่นี่คือประเทศของหัวใจ คอมเมนต์ใต้คลิปหลั่งไหลเข้ามาอย่างบ้าคลั่งบางคนเขียนว่าประเทศไทยมีเสน่ห์มากกว่าที่เราเห็นในภาพถ่าย อีกคนพิมพ์ว่าเราควรเรียนรู้จากวิถีชีวิตของพวกเขา ในขณะที่บางคนเริ่มตั้งคำถามว่าทำไมสิ่งดีๆ แบบนี้ถึงไม่เคยถูกบอกต่อในสื่อของเรา ภาพค่อยๆ เคลื่อนไปยังห้องเล็กๆ ในย่านชานเมืองของกรุงเทพชายคนเดิมนั่งอยู่หน้ากล้องดวงตาเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความรู้สึกบางอย่างที่ยากจะอธิบายเขาหยิบรูปถ่ายขึ้นมาหนึ่งใบเป็นภาพของเด็กชายชาวไทยที่ยืนอยู่กลางฝนยิ้มทั้งที่ไม่มีรองเท้าใส่เสียงของเขาเบาแต่เต็มไปด้วยอารมณ์ ผมเคยคิดว่าความสุขคือการได้ครอบครอง แต่ที่นี่ผมเห็นว่าความสุขคือการได้ให้ กล้องค่อยๆ แพนออกไปเห็นผู้คนในชุมชนช่วยกันเก็บขยะริมคลองเด็กเล็กส่งน้ำให้คนแก่ที่กำลังเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานไม่มีใครพูดถึงเงินไม่มีใครพูดถึงความยากลำบากมีเพียงสายตาแห่งการช่วยเหลือที่จริงใจชายชาวจีนมองภาพนั้นด้วยความเงียบก่อนพูดต่อว่าบางทีความเจริญของเราทำให้เราลืมสิ่งสำคัญไปความอบอุ่นของมนุษย์ เสียงเพลงเบาๆดังขึ้นอีกครั้งภาพเปลี่ยนเป็นค่ำคืนที่มีงานประเพณีลอยกระทงผู้คนมากมายยืนอยู่ริมแม่น้ำจุดเทียนในกระทงเล็กๆแสงไฟสะท้อนในน้ำระยิบระยับชายคนเดิมพูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นไหวผมไม่เข้าใจหรอกว่าทำไมพวกเขาถึงเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นแต่ผมรู้ว่ามันทำให้หัวใจพวกเขาสงบ กล้องจับภาพหญิงชราก้มกราบพระพุทธรูปเด็กสาวชาวต่างชาติยืนมองด้วยแววตาอ่อนโยนเสียงผู้บรรยายพูดว่าบางครั้งความจริงไม่ได้อยู่ในสิ่งที่ตาเห็นแต่อยู่ในความรู้สึกที่ใจสัมผัสได้ วินาทีนั้นคลิปกลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกผู้คนจากหลายประเทศเริ่มพูดถึงประเทศไทยในมุมที่ไม่เคยมีใครเห็น มีทั้งเสียงชื่นชมเสียงสงสัยและเสียงน้ำตาแต่สิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นตรงกันคือประเทศไทยไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวมันคือบทเรียนของชีวิต หลังจากคลิปนั้นถูกเผยแพร่ผู้สร้างคลิปได้ออกมาพูดผ่านไลฟ์ว่า ตอนแรกผมแค่มาถ่ายสารคดีสั้นแต่สุดท้ายประเทศไทยเปลี่ยนชีวิตผมไปตลอดกาลเขาเล่าด้วยน้ำตาว่าเคยใช้ชีวิตอยู่ในเมืองใหญ่ที่ทุกอย่างหมุนเร็วเงินคือทุกสิ่งแต่ใน3 นาทีที่เขาใช้ถ่ายในประเทศไทยเขาได้เรียนรู้คุณค่าของความจริงใจความพอเพียง และความรักแบบไม่ต้องแลกเปลี่ยน คำพูดสุดท้ายของเขาในคลิปคือ บางครั้งสิ่งที่โลกไม่เคยบอกเราไม่ใช่เพราะมันไม่มีอยู่แต่เพราะเรามองข้ามมันไปเอง ภาพสุดท้ายของวิดีโอคือเด็กชายคนเดิมที่ยืนยิ้มอยู่ใต้สายฝนอีกครั้งแสงแดดยามเช้าส่องผ่านเมฆบางๆน้ำฝนไหลหยดลงบนใบหน้าแต่รอยยิ้มนั้นกลับอบอุ่น และจริงกว่าทุกสิ่งเสียงของชายชาวจีนกล่าวปิดท้าย นี่คือประเทศไทย ประเทศที่ทำให้ผมเชื่อในความดีอีกครั้ง หลังจากคลิปนั้นแพร่กระจายไปทั่วเอเชียเสียงสะท้อนจากผู้ชมกลายเป็นกระแสที่ไม่มีใครคาดคิดเว็บไซต์ข่าวหลายสำนักทั้งจีนญี่ปุ่นเกาหลี และแม้แต่ยุโรปเริ่มนำคลิปนี้ไปวิเคราะห์ถึงเหตุผลว่าทำไมเพียง 3 นาทีจึงสามารถเขย่าหัวใจของคนทั้งโลกได้หลายคนบอกว่ามันไม่ใช่เพียงคลิปสารคดีแต่เป็นกระจกสะท้อนความจริงของมนุษย์ในยุคที่เทคโนโลยีทำให้เราลืมความอบอุ่นของกันและกัน ชายชาวจีนผู้สร้างคลิปชื่อหลิวเหว่ยเขาไม่ใช่นักข่าวมืออาชีพไม่ใช่นักถ่ายสารคดีชื่อดังเขาเป็นเพียงคนธรรมดาที่มาท่องเที่ยวในไทยหลังจากผ่านช่วงชีวิตที่เหนื่อยล้าเขาเล่าว่าก่อนมาที่นี่เขาเพิ่งลาออกจากงานในเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยการแข่งขันและความกดดันทุกเช้าเขาตื่นขึ้นมาเพื่อทำงานในบริษัทที่ไม่เคยหยุดพักแต่หัวใจของเขากลับว่างเปล่าจนกระทั่งวันหนึ่งเขาเห็นภาพของเด็กไทยในอินเทอร์เน็ตเด็กคนนั้นยิ้มขณะถือถังน้ำอยู่กลางแดดเขาไม่รู้ว่าทำไมรอยยิ้มนั้นถึงกระแทกใจเขา เขาจึงตัดสินใจซื้อตั๋วเครื่องบินมาไทยทันที เมื่อมาถึงเขาเริ่มถ่ายคลิปโดยไม่ได้วางแผนแค่เก็บภาพในสิ่งที่เห็นในแต่ละวันเขาเจอคนขับแท็กซี่ที่ยิ้มให้แม้จะรถติดเป็นชั่วโมงเจอแม่ค้าขายข้าวแกงที่แบ่งอาหารให้คนไร้บ้านโดยไม่คิดเงิน และเจอเด็กนักเรียนที่ช่วยคุณยายข้ามถนนโดยไม่รอให้ใครชมหลิวเหว่ยบอกว่าทุกภาพที่เขาเห็นคือสิ่งที่เขาไม่เคยพบในเมืองของตัวเองมันไม่ใช่ภาพของความร่ำรวยแต่มันคือภาพของความอบอุ่น เมื่อเขากลับไปที่โรงแรมในคืนสุดท้ายเขาเปิดดูคลิปทั้งหมดที่ถ่ายไว้เสียงหัวเราะของเด็กๆเสียงฝนตกเบาๆและรอยยิ้มของคนไทยเหล่านั้นทำให้เขารู้สึกเหมือนเจอสิ่งที่หายไปจากชีวิตเขาใช้เวลาทั้งคืนตัดต่อคลิปโดยไม่รู้ตัวจนถึงเช้าและตั้งชื่อมันว่าความจริงเกี่ยวกับไทยที่โลกไม่เคยรู้เขาอัปโหลดขึ้นออนไลน์โดยไม่คาดหวังว่าจะมีใครดูแต่ภายใน 24 ชั่วโมงมันถูกแชร์ไปทั่วทุกแพลตฟอร์ม ในคอมเมนต์มีทั้งคนไทยที่เข้ามาขอบคุณและคนจีนที่รู้สึกละอายใจที่เคยมองประเทศอื่นด้วยอคติบางคนบอกว่าคลิปนี้ทำให้เขาอยากมาไทยสักครั้งในชีวิตโรงเรียนในจีนบางแห่งถึงขั้นนำคลิปนี้ไปเปิดให้เด็กนักเรียนดูเพื่อสอนเรื่อง คุณค่าของความเรียบง่ายหลิวเหว่ยเองกลายเป็นชื่อที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในช่วงนั้นแต่สิ่งที่เขาพูดกับสื่อกลับเรียบง่ายว่าผมไม่ได้ทำคลิปเพื่อดังผมแค่อยากให้คนกลับมามองเห็นความดีอีกครั้ง 2 สัปดาห์หลังจากนั้นเขาได้รับจดหมายเชิญจากมหาวิทยาลัยในกรุงเทพให้มาเป็นแขกรับเชิญพิเศษเพื่อเล่าแรงบันดาลใจในคลิปเขาตอบรับทันทีเมื่อกลับมาถึงไทยอีกครั้งเขารู้สึกเหมือนกลับบ้านภาพผู้คนยิ้มทักทายเหมือนเดิมกลิ่นอาหารหอมกรุ่นเหมือนวันแรกที่มาเขานั่งมองพระอาทิตย์ตกริมแม่น้ำเจ้าพระยาแล้วพูดเบาๆกับตัวเองว่าผมเข้าใจแล้วว่าทำไมพวกเขาถึงยิ้มได้แม้ไม่มีทุกอย่างเพราะพวกเขามีสิ่งที่เราลืมไปหัวใจที่ไม่ต้องเปรียบเทียบเมื่อเขาเดินขึ้นเวทีในวันบรรยายผู้คนในห้องต่างตั้งใจฟังเขาเริ่มต้นด้วยประโยคเดียวที่ทำให้ทั้งห้องเงียบลงผมไม่ได้มาที่นี่เพื่อบอกว่าประเทศไทยสมบูรณ์แบบแต่ผมมาที่นี่เพื่อบอกว่าประเทศนี้ยังเชื่อในความดีหลังจบการบรรยายเขาได้รับจดหมายจากเด็กไทยคนหนึ่งที่เขาเคยถ่ายไว้ในคลิปเด็กเขียนว่าขอบคุณที่ทำให้โลกเห็นรอยยิ้มของเราหลิวเหว่ยนั่งอ่านจดหมายด้วยน้ำตาเขารู้ในวินาทีนั้นว่าคลิป3 นาทีของเขาได้กลายเป็นมากกว่าภาพมันกลายเป็นสะพานระหว่างหัวใจของผู้คนสองประเทศในวันต่อมาเขาเดินกลับไปยังหมู่บ้านเล็กๆทางภาคเหนือที่เคยถ่ายไว้เด็กๆยังคงวิ่งเล่นกลางทุ่งนาผู้หญิงยังคงยิ้มให้ผู้มาเยือนพระยังคงเดินบิณฑบาตในยามรุ่งสางทุกอย่างยังเหมือนเดิมแต่สิ่งที่เปลี่ยนไปคือหัวใจของเขาเขาไม่ใช่ชายที่หนีจากชีวิตในเมืองอีกต่อไปเขากลายเป็นคนที่อยากใช้ชีวิตอย่างมีความหมายตอนค่ำเขานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ฟังเสียงจิ้งหรีดและลมพัดผ่านใจของเขาเต็มไปด้วยความสงบเขาเปิดกล้องอีกครั้งกดอัดวิดีโอใหม่และพูดเพียงประโยคเดียวว่าบางครั้งเราไม่ต้องเดินทางเพื่อค้นหาความจริงแค่เปิดใจแล้วโลกจะเผยความงามที่ซ่อนอยู่ให้เราเห็นหลังจากคลิปที่2ของหลิวเหว่ยถูกเผยแพร่ออกไปโลกออนไลน์ในเอเชียก็เริ่มสะเทือนอีกครั้งแต่ครั้งนี้ไม่ใช่แค่ความประทับใจจากผู้ชมทั่วไปเท่านั้นมันกลายเป็นประเด็นใหญ่ระดับนานาชาติสำนักข่าวจากทั่วโลกเริ่มพูดถึงปรากฏการณ์หลิวเหว่ยและเรียกเขาว่าผู้ส่งสารแห่งรอยยิ้มเพราะคลิปของเขาทำให้คนหลายล้านคนหันกลับมามองประเทศไทยด้วยสายตาใหม่ รัฐบาลไทยเองก็เริ่มติดต่อกับเขาอย่างเป็นทางการกระทรวงการท่องเที่ยวส่งจดหมายเชิญให้เขามาร่วมโครงการพิเศษชื่อว่า Thailand Through Your Eyes เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของประเทศไทยจากมุมมองของชาวต่างชาติหลิวเหว่ยตกลงทันทีเขาไม่ได้ต้องการชื่อเสียงหรือเงินรางวัลเขาเพียงอยากตอบแทนประเทศที่เปลี่ยนหัวใจของเขาระหว่างที่เขาเดินทางถ่ายทำในหลายจังหวัดเขาได้พบกับผู้คนมากมายที่ชีวิตเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังใจในเชียงใหม่เขาเจอช่างไม้แก่ที่สร้างบ้านด้วยมือของตัวเองโดยไม่ใช้เครื่องจักรเขาถามว่าทำไมไม่ใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เร็วขึ้นชายชราหัวเราะแล้วตอบว่าบางอย่างต้องใช้เวลาเพราะเวลาคือส่วนหนึ่งของความงามคำตอบนั้นติดอยู่ในหัวของหลิวเหว่ยตลอดทั้งคืนในภาคใต้เขาได้พบกับชาวประมงที่ยังคงออกทะเลทุกเช้าแม้พายุจะโหมกระหน่ำชายคนนั้นบอกว่าทะเลสอนผมให้รู้ว่าไม่มีคลื่นลูกไหนใหญ่เกินใจคนหลิวเหว่ยมองทะเลด้วยสายตาที่เปลี่ยนไปเขารู้แล้วว่าความเข้มแข็งของคนไทยไม่ได้มาจากความกลัวแต่มาจากความเชื่อว่าทุกอย่างจะผ่านไปได้ถ้าใจยังยิ้มได้ ระหว่างทางเขาได้เดินทางไปยังอีสานที่เต็มไปด้วยทุ่งนาและเสียงหัวเราะของผู้คนเขาได้เห็นพิธีกรรมเรียบง่าย ที่ผู้คนร่วมแรงร่วมใจกันเช่นงานบุญบั้งไฟเด็กๆ วิ่งเล่นอย่างมีความสุขผู้เฒ่าผู้แก่เล่านิทานใต้ต้นไม้เสียงหัวเราะดังก้องไปทั่วท้องทุ่งหลิวเหว่ยเงียบมองภาพนั้นด้วยหัวใจเต้นแรงเพราะเขารู้ว่าเบื้องหลังความเรียบง่ายนั้นคือรากของวัฒนธรรมที่แท้จริง เมื่อกลับมาที่กรุงเทพเขาตัดต่อภาพทั้งหมดรวมกันเป็นภาพยนตร์สารคดีสั้นชื่อว่า Land of Gentle Hearts แปลว่าแผ่นดินแห่งหัวใจอ่อนโยน คลิปนี้ยาวเพียง 10 นาที แต่ใน 10 นาทีนั้นมีพลังมากกว่าภาพยนตร์ยาวทั้งเรื่องมันไม่ได้พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวหรืออาหารดังแต่มันพูดถึงหัวใจของคน เมื่อคลิปถูกเผยแพร่ออกไปใน YouTube และวีโบเพียง 48 ชั่วโมงยอดเข้าชมทะลุ 50 ล้านวิวเสียงคอมเมนต์จากทั่วโลกหลั่งไหลเข้ามามีทั้งนักเรียนในเกาหลีที่บอกว่าอยากเรียนภาษาไทยนักท่องเที่ยวจากยุโรปที่จองตั๋วมาไทยทันที และคนจีนจำนวนมากที่เขียนว่าประเทศไทยคือกระจกสะท้อนความเป็นมนุษย์ของเรา สื่อในจีนเริ่มเชิญหลิวเหว่ยไปออกรายการทีวีชื่อดังเขานั่งอยู่หน้ากล้องพร้อมรอยยิ้มเรียบง่ายเหมือนเดิม เมื่อพิธีกรถามว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้คุณหลงรักประเทศไทย เขาตอบเพียงว่า เพราะคนไทยไม่ลืมที่จะยิ้มแม้วันที่ไม่มีเหตุผลจะยิ้ม คำตอบนั้นกลายเป็นคำพูดที่ถูกแชร์มากที่สุดในโลกออนไลน์ แต่สิ่งที่ไม่มีใครรู้คือหลังกล้องหลิวเหว่ยยังคงกลับไปใช้ชีวิตเงียบๆ เขาไม่ได้ย้ายมาอยู่ในกรุงเทพหรือซื้อบ้านหรูเขาเลือกอยู่ในบ้านไม้เล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยาเขาใช้เวลาในแต่ละวันถ่ายภาพเด็กๆ ในชุมชนเล่นกับสุนัขจรจัดและเขียนบันทึกเกี่ยวกับความสุขที่ไม่ต้องซื้อ ในคืนหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากหญิงสาวชาวไทยคนหนึ่งเธอเขียนว่าฉันเป็นพนักงานออฟฟิศที่เคยรู้สึกหมดหวังในชีวิตแต่หลังจากดูคลิปของคุณฉันเริ่มมองรอยยิ้มของคนรอบข้างอีกครั้งขอบคุณที่ทำให้ฉันเชื่อว่าความดีเล็กๆก็เปลี่ยนโลกได้หลิวเหว่ยอ่านจดหมายแล้ววางไว้ข้างหัวเตียงเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าเห็นพระจันทร์เต็มดวงสะท้อนในน้ำเขาพึมพำกับตัวเองว่า บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่ผมถูกส่งมาโลกนี้ to remind people to smile again เวลาผ่านไป1 ปีคลิปของเขากลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดโครงการใหม่ระหว่างไทยและจีนชื่อว่า Smile Bridge เป็นโครงการที่ให้เยาวชนทั้งสองประเทศแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมเดินทางไปเรียนรู้ชีวิตของกันและกันหลิวเหว่ยได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษาเขาเห็นเด็กจีนเดินยิ้มและโอบกอดเพื่อนคนไทยเขายิ้มทั้งน้ำตาเพราะรู้ว่ารอยยิ้มเล็กๆที่เขาเริ่มไว้ได้กลายเป็นสะพานที่เชื่อมใจของผู้คนสองประเทศจริงๆคืนสุดท้ายก่อนกลับจีนเขายืนอยู่ริมแม่น้ำอีกครั้งลมเย็นพัดผ่านเสียงระฆังจากวัดใกล้ๆดังขึ้นเบาๆเขาหลับตาสูดกลิ่นอากาศของกรุงเทพแล้วพูดเบาๆว่าประเทศไทยไม่ได้สอนผมให้เป็นคนดีขึ้นแต่สอนให้ผมเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจอีกครั้ง หลังจากหลิวเหว่ยกลับถึงปักกิ่งเขารู้สึกเหมือนชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกระฟ้าและแสงไฟเคยเป็นภาพที่เขาคุ้นตาแต่ครั้งนี้มันกลับดูเย็นชาเกินไปเขาเดิน ผ่านผู้คนมากมายที่ก้มหน้ามองโทรศัพท์โดยไม่สบตากันเสียงแตรรถเสียงฝีเท้าผ่านไปอย่างเร่งรีบทั้งหมดนั้นทำให้เขานึกถึงรอยยิ้มของเด็กไทยคนนั้นที่ยืนตากฝนอยู่กลางท้องนาภาพนั้นกลับมาชัดในหัวเหมือนเพิ่งเกิดเมื่อวาน เขาพยายามกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมเขามีงานใหม่ในสถานีโทรทัศน์ระดับประเทศได้รับเชิญให้เป็นที่ปรึกษาด้านสารคดีเชิงสังคมทุกคนมองว่าเขาประสบความสำเร็จแต่ในใจของเขากลับว่างเปล่า เพราะเขารู้ว่าความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ในชื่อเสียงแต่อยู่ในความจริงใจที่เขาได้สัมผัสจากเมืองไทย คืนหนึ่งหลังเลิกงานเขาเดินผ่านตลาดกลางคืนในปักกิ่งเสียงคนขายดังระงมกลิ่นอาหารคลุ้งไปทั่วเขาเห็นหญิงชราคนหนึ่งกำลังนั่งขายขนมพื้นบ้านแต่ไม่มีใครหยุดซื้อหลิวเหว่ยจึงเข้าไปพูดคุยหญิงชราพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนแรงว่าทุกวันนี้คนเร่งรีบเกินไปไม่มีใครมีเวลาแม้แต่จะยิ้มให้กันคำพูดนั้นแทงหัวใจเขาเหมือนใบมีดเขาเดินกลับบ้านและตัดสินใจเริ่มโครงการใหม่ทันที เขาเรียกโครงการนั้นว่า Smile Project China เป็นโครงการเล็กๆที่ตั้งใจจะปลุกความอบอุ่นในสังคมจีนอีกครั้งเขาเริ่มจากการถ่ายคลิปสั้นของผู้คนธรรมดาที่ช่วยเหลือกันเช่นเด็กนักเรียนที่ช่วยเพื่อนยกของคนขับรถที่หยุดให้คนข้ามถนนหรือแม่ค้าที่ยื่นข้าวให้คนยากจนคลิปเหล่านี้เรียบง่ายไม่มีการตัดต่อหรูหราไม่มีดนตรีประกอบมากมายมีเพียงรอยยิ้มของมนุษย์เมื่อเขาอัปโหลดคลิปแรกชื่อว่ารอยยิ้มในปักกิ่งผู้คนเริ่มแชร์อย่างรวดเร็วหลายคนคอมเมนต์ว่าคลิปนี้ทำให้ผมอยากยิ้มอีกครั้งบางคนบอกว่าคุณหลิวกำลังทำให้จีนอบอุ่นขึ้นอีกครั้งภายใน1 เดือนโครงการของเขาได้รับความสนใจจากสื่อระดับชาติและรัฐบาลเริ่มสนับสนุนให้จัดกิจกรรมวันรอยยิ้มแห่งชาติหลิวเหว่ยกลับมาเป็นแรงบันดาลใจของทั้งประเทศเขาได้รับเชิญไปพูดในมหาวิทยาลัยหลายแห่งและทุกครั้งที่เขาขึ้นเวทีเขามักจะพูดถึงประเทศไทยประเทศนั้นไม่ได้มีแค่สถานที่สวยงามหรืออาหารอร่อยแต่มีสิ่งล้ำค่าที่สุดคือความอบอุ่นของหัวใจคนคำพูดนั้นกลายเป็นวลีที่ถูกจารึกไว้ในใจของผู้คน ผ่านไป1 ปีโครงการของเขาเติบโตอย่างรวดเร็วเด็กๆหลายหมื่นคนจากทั่วประเทศเริ่มเข้าร่วมกิจกรรมแจกยิ้มฟรีในที่สาธารณะพวกเขาเดินไปยื่นดอกไม้ให้คนแปลกหน้าแจกโน้ตข้อความสั้นๆที่เขียนว่าคุณคือเหตุผลที่โลกนี้ยังสวยงามและติดป้ายเล็กๆว่าได้รับแรงบันดาลใจจากประเทศไทย ข่าวนี้ไปถึงไทยรัฐบาลไทยและประชาชนรู้สึกซาบซึ้งอย่างมากมีการจัดนิทรรศการร่วมไทยจีนในกรุงเทพชื่อว่ายิ้มเดียวเปลี่ยนโลกโดยใช้ภาพถ่ายจากสองประเทศมาแสดงคู่กันภาพเด็กไทยในทุ่งนาอยู่ข้างภาพเด็กจีนในสนามหญ้าภาพแม่ค้าขายผลไม้ในตลาดไทยอยู่ข้างภาพหญิงขายบะหมี่ในปักกิ่งทุกภาพมีรอยยิ้มและมีประโยคเดียวใต้ภาพว่าเพราะหัวใจเราเหมือนกันในพิธีเปิดงานหลิวเหว่ยถูกเชิญมาพูดเขาขึ้นเวทีด้วยใบหน้ายิ้มแย้มเสียงปรบมือดังก้องทั่วห้องเขาเริ่มพูดด้วยน้ำเสียงอ่อนโยนว่ารอยยิ้มไม่ใช่ภาษาแต่มันคือสะพานของหัวใจเขาเล่าว่าครั้งแรกที่มาถ่ายคลิปในไทยเขาไม่คิดเลยว่ามันจะเปลี่ยนชีวิตเขาและเปลี่ยนผู้คนนับล้านในจีนไปด้วยหลังจบงานเขาได้รับของขวัญจากเด็กไทยกลุ่มหนึ่งเป็นกล่องไม้ที่ภายในมีรูปถ่ายของเขากับเด็กชายที่ยืนยิ้มกลางฝนในคลิปแรกเด็กๆเขียนข้อความว่าขอบคุณที่ทำให้โลกเห็นหัวใจของเราหลิวเหว่ยน้ำตาคลอเขาก้มลงไหว้เด็กๆตามแบบไทยเด็กๆหัวเราะและพูดว่าสวัสดีครับ คืนเดียวกันนั้นเขาเดินกลับไปยังริมแม่น้ำเจ้าพระยาอีกครั้งลมพัดเบาๆกลิ่นดอกลีลาวดีลอยมาตามสายลมเขานั่งมองน้ำไหลช้าๆแสงสะท้อนจากไฟริมฝั่งเป็นประกายราวกับดาวบนฟ้าเขาหยิบกล้องขึ้นมาเปิดบันทึกเสียงและพูดว่าผมเคยคิดว่าผมทำคลิปเพื่อเปลี่ยนโลกแต่ตอนนี้ผมรู้แล้วว่าโลกไม่ต้องการการเปลี่ยนแปลงจากเทคโนโลยีมันต้องการแค่ความจริงใจจากหัวใจของมนุษย์เขาเงียบไปชั่วขณะแล้วพูดประโยคสุดท้ายที่ถูกแชร์มากที่สุดในปีนั้นว่าประเทศไทยสอนผมให้รู้ว่าความสุขไม่ได้อยู่ที่สิ่งที่เรามีแต่อยู่ที่เรามอบให้ใครได้บ้าง หลังจากนั้นหลิวเหว่ยกลับจีนอีกครั้งแต่เขาไม่ได้กลับไปพร้อมชื่อเสียงเขากลับไปพร้อมภารกิจเขาเปิดมูลนิธิเล็กๆเพื่อสนับสนุนเด็กยากจนในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เขาตั้งชื่อว่า Light of Smile Foundation โดยมีสัญลักษณ์เป็นรอยยิ้มสองเส้นไขว้กันเส้นหนึ่งแทนไทยอีกเส้นแทนจีนทุกปีเขาจะกลับมาเมืองไทยเงียบๆ โดยไม่แจ้งใครเขาเดินทางไปยังหมู่บ้านเดิมที่เขาเคยถ่ายคลิปไว้เด็กๆโตขึ้นบางคนเรียนมหาวิทยาลัยบางคนกลายเป็นครูในหมู่บ้านเมื่อเห็นเขาทุกคนจะวิ่งเข้ามากอดเขายิ้มเหมือนเดิมแต่ครั้งนี้ในสายตาเขามีทั้งความภูมิใจและความสงบค่ำคืนนั้นเขายืนอยู่ใต้ฟ้าเต็มไปด้วยดาวเสียงแมลงดังแผ่วเบาเขาเงยหน้ามองท้องฟ้าแล้วพูดกับตัวเองว่าบางครั้งเราไม่ต้องมีชื่อเสียงไม่ต้องมีทรัพย์สินมากมายแค่ได้เห็นรอยยิ้มของคนอื่นโลกก็สว่างพอแล้วหลายสิบปีผ่านไปรอยยิ้มของหลิวเหว่ยกลายเป็นตำนานที่ไม่มีวันลืมไปจากใจของผู้คนเขาอายุมากขึ้นผมขาวโพลนแต่ดวงตายังเปล่งประกายเหมือนเดิมบ้านไม้เล็กๆริมแม่น้ำเจ้าพระยายังคงเป็นที่ที่เขาใช้ชีวิตอย่างสงบเขาไม่ต้องการชื่อเสียงไม่ต้องการความหรูหราทุกเช้าเขายังออกไปเดินเล่นตามตรอกซอยพูดคุยกับคนขายอาหารและเด็กๆที่วิ่งเล่นเขามักพกกล้องเก่าติดตัวเสมอไม่ใช่เพื่อถ่ายวิดีโออีกต่อไปแต่เพื่อเก็บช่วงเวลาที่ทำให้เขายิ้มวันหนึ่งเขาได้รับจดหมายจากเด็กชายชาวไทยคนหนึ่งที่เขาเคยถ่ายไว้ในคลิปเมื่อหลายสิบปีก่อนเด็กคนนั้นตอนนี้เติบโตเป็นชายหนุ่มเขาเขียนว่าลุงเหวยครับผมจำได้ว่าครั้งหนึ่งลุงบอกว่ารอยยิ้มของผมทำให้โลกเห็นความจริงใจของไทย ตอนนี้ผมอยากทำให้ลุงรู้ว่ารอยยิ้มของลุงก็ทำให้ผมอยากเป็นคนดีขึ้นหลิวเหว่ยนั่งอ่านจดหมายแล้วหลับตาน้ำตาไหลออกมาอย่างช้าๆเขายิ้มและพูดกับตัวเองว่าชีวิตของเราคงไม่ได้ยาวไปกว่าความดีที่เราทำหลังจากนั้นไม่นานเขาเริ่มอาการป่วยหัวใจของเขาอ่อนแรงลงตามกาลเวลาแพทย์แนะนำให้กลับไปพักที่ปักกิ่งแต่เขาปฏิเสธเขาบอกว่าผมอยากอยู่ที่นี่ที่ที่ทำให้ผมรู้ว่าผมยังมีหัวใจเขานอนพักในบ้านไม้เล็กๆที่ริมแม่น้ำกลิ่นลมเย็นจากเจ้าพระยาพัดเข้ามาทุกคืนเขาชอบฟังเสียงระฆังจากวัดใกล้ๆเหมือนเพลงกล่อมสุดท้ายของชีวิตในวันหนึ่งที่ฝนตกเบาๆเขาเรียกเด็กๆในชุมชนมาหาที่บ้านเด็กเหล่านั้นเคยเล่นกับเขาในตอนเล็กๆหลิวเหว่ยยิ้มให้พวกเขาแล้วพูดว่าจำไว้นะลูกโลกจะเปลี่ยนไปยังไงก็อย่าลืมยิ้มอย่าลืมช่วยคนอื่นเพราะนั่นคือสิ่งที่ทำให้เรายังเป็นมนุษย์เด็กๆนั่งฟังเงียบๆบางคนเริ่มน้ำตาคลอเขายื่นกล้องเก่าของเค นี่คือรอยยิ้มที่ไม่มีวันตายมันเกิดจากชายคนหนึ่งที่เชื่อในความดีและเดินทางผ่านเวลาเพื่อเตือนเราว่า เรายังเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีหัวใจ ขณะนั้นดวงดาวทั้งจักรวาลส่องแสงพร่างพราวเหมือนกำลังยิ้มพร้อมกันเสียงหัวเราะเบาๆของเด็กๆจากดาวต่างๆ ดังปะปนกันราวกับดนตรีแห่งจักรวาลและในคลื่นพลังงานของอวกาศมีเสียงของหลิวเหว่ยดังแผ่วเบาเหมือนลมจากอีกฝั่งของเวลา ตราบใดที่ยังมีใครยิ้มอยู่ ผมก็ยังอยู่ตรงนี้ ภาพสุดท้ายคือกล้องเก่าของหลิวเหว่ยที่ตั้งอยู่บนแท่นแก้วแสงจากดวงดาวสะท้อนเข้ากล้องและบนจอฮอโลแกรมปรากฏภาพของเด็กชายในฝนรอยยิ้มยังคงสดใสเหมือนวันแรกที่มันเปลี่ยนโลก และตอนนี้มันได้เปลี่ยนทั้งจักรวาลแล้ว หลายล้านปีผ่านไปหลังจากพิพิธภัณฑ์แห่งหัวใจถูกสร้างขึ้นรอยยิ้มของหลิวเหว่ยกลายเป็นมากกว่าเรื่องเล่ามันกลายเป็นพลังงานพื้นฐานของจักรวาลที่นักวิทยาศาสตร์ในยุคใหม่เรียกว่าพลังงาน Emotion Energy พลังนี้ไม่ได้เกิดจากปฏิกิริยาเคมีหรือสนามแม่เหล็กแต่มันเกิดจากความรู้สึกดีที่จริงแท้ ซึ่งแผ่กระจายไปทั่วอวกาศตั้งแต่วันที่คลิปของหลิวเหว่ยถูกส่งออกจากโลก จักรวาลในยุคนี้ไม่มีสงครามไม่มีความกลัวไม่มีการแยกชั่วชาติหรือเผ่าพันธุ์เพราะสิ่งมีชีวิตทุกชนิดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หุ่นยนต์หรือสิ่งมีชีวิตจากดาวต่างๆล้วนสื่อสารกันด้วยพลังยิ้ม พลังนี้ไม่สามารถปลอมได้ไม่สามารถสร้างเทียมได้มันต้องเกิดจากหัวใจที่บริสุทธิ์เท่านั้น โลกในยุคนี้ถูกปกคลุมด้วยแสงอ่อนๆสีทองเรียกว่าแสงหัวใจ ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อผู้คนจำนวนมากยิ้มพร้อมกันนักดาราศาสตร์จากดาวอันเทียรายงานว่าเมื่อมองจากระยะทางไกลหลายพันปีแสงโลกดูเหมือนดาวที่เต้นด้วยชีพจรของความอบอุ่นพวกเขาเรียกมันว่า Heart Star ดาวแห่งหัวใจ ในศูนย์กลางของ Heart Star มีเด็กหญิงคนหนึ่งถือกำเนิดขึ้นเธอชื่อว่าอามิไม่มีใครรู้ว่าเธอเกิดจากใคร เพราะในยุคนั้นมนุษย์ไม่ให้ความสำคัญกับสายเลือดอีกต่อไปเด็กทุกคนถือเป็นลูกของจักรวาล แต่สิ่งที่ทำให้เธอแตกต่างคือเมื่อเธอยิ้มโลกทั้งใบจะส่องแสงแรงขึ้น นักวิทยาศาสตร์สังเกตปรากฏการณ์นี้และค้นพบว่า DNA ของอามีมีคลื่นยิ้มที่เหมือนกับพลังงานที่บันทึกไว้ในไฟล์ของหลิวเหว่ยเมื่อหลายล้านปีก่อนพวกเขาจึงเชื่อว่าอามีคือการกลับชาติมาเกิดของพลังหลิวเหว่ย พลังแห่งความดีที่หลอมรวมเข้ากับจักรวาล เมื่อเธอโตขึ้นอามีเริ่มฝันถึงภาพในอดีตที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนฝันถึงชายคนหนึ่งถือกล้องฝันถึงเด็กไทยในฝนฝันถึงผู้หญิงชื่อมาลีที่ถือกล้องเก่าพร้อมน้ำตาและฝันถึงแสงจากแม่น้ำเจ้าพระยาเธอเล่าให้ครูฟังแต่ไม่มีใครเข้าใจเพราะสิ่งเหล่านั้นกลายเป็นตำนานในตำราเรียนไม่มีใครเคยเห็นน้ำฝนหรือแม่น้ำจริงอีกแล้ว วันหนึ่งอามีได้รับโอกาสเดินทางไปยังพิพิธภัณฑ์แห่งหัวใจ ซึ่งในยุคนี้ไม่ได้อยู่แค่ในวงโคจรของโลกแต่มันลอยอยู่ในมิติของเวลาพิพิธภัณฑ์นี้เปิดเฉพาะให้ผู้ที่มีพลังหัวใจบริสุทธิ์เข้าได้เมื่อเธอเดินเข้าไปในโถงกลางทุกอย่างเงียบสงัดมีเพียงกล้องเก่าของหลิวเหว่ยตั้งอยู่ในแท่นแก้วแสงจากมันส่องว่าปราวกับรู้ว่าเธอมาถึง เธอยื่นมือแตะกล้องนั้นและทันใดนั้นแสงมหาศาลก็ระเบิดออกจนทั่วทั้งพิพิธภัณฑ์เปลี่ยนเป็นภาพเคลื่อนไหวโลกเก่าปรากฏขึ้นต่อหน้าเธอ กรุงเทพในยุคที่ยังมีผู้คนพระเดินบิณฑบาตแม่ค้าขายผลไม้เด็กวิ่งในสายฝนและชายคนหนึ่งยืนถือกล้องยิ้มอยู่ตรงข้ามเธอ ชายคนนั้นคือหลิวเหว่ยเขายิ้มอ่อนโยนเหมือนเดิมและพูดด้วยเสียงนุ่ม เจ้าคือผลลัพธ์ของรอยยิ้มที่เราเริ่มไว้ อามิน้ำตาไหลเธอถามว่านี่คือโลกจริงหรือคะหลิวเหว่ยตอบนี่คือความทรงจำของหัวใจมนุษย์ ความจริงแท้ไม่เคยตายมันแค่รอให้ใครบางคนเปิดมันขึ้นมาอีกครั้ง จากนั้นหลิวเหว่ยมอบกล้องให้เธอกล้องที่ตอนนี้เปล่งแสงราวกับหัวใจที่เต้นเจ้าคือผู้สืบทอดรอยยิ้มสุดท้ายเขากล่าวก่อนภาพทั้งหมดจะค่อยๆจางหายไป อามิกลับออกมาจากพิพิธภัณฑ์พร้อมกล้องในมือเธอรู้ทันทีว่าหน้าที่ของเธอคืออะไร เธอต้องบันทึกรอยยิ้มของจักรวาล เธอเริ่มออกเดินทางข้ามดาวเคราะห์บันทึกรอยยิ้มจากสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ต่างดาวที่เปล่งแสงแทนเสียงหัวเราะหรือหุ่นยนต์ที่เพิ่งเรียนรู้การยิ้มครั้งแรก และทุกครั้งที่เธอกดชัตเตอร์แสงแห่งหัวใจจะปล่อยออกไปในอวกาศทำให้ทุกดาวที่อยู่ใกล้กันสว่างขึ้นเล็กน้อย หลายศตวรรษผ่านไปรอยยิ้มที่อามิบันทึกไว้กลายเป็นเส้นพลังงานที่เชื่อมโยงจักรวาลทั้งหมดเข้าด้วยกันผู้คนเริ่มเรียกเธอว่า The Light Keeper ผู้พิทักษ์แสงยิ้มแห่งกาลเวลา ในช่วงปลายชีวิตของเธอเมื่ออามิอายุมากจนร่างกายเริ่มสลายเธอเดินทางกลับมายังจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง สถานที่ซึ่งเคยเป็นโลกเดิมของหลิวเหว่ยตอนนี้เหลือเพียงพื้นหินสีทองและแม่น้ำแห่งแสง เธอนั่งลงวางกล้องเก่าไว้ตรงหน้าแล้วพูดเบาๆ ลุงเหว่ยข้าหนูบันทึกรอยยิ้มของจักรวาลครบแล้ว เสียงคลื่นแสงพริ้วไหวและในเงาสะท้อนของแม่น้ำ เธอเห็นภาพของหลิวเหว่ยมาลิเด็กชายในฝนและเว่01ยืนอยู่พร้อมรอยยิ้มทั้งหมดมองเธอด้วยความอบอุ่นหลิวเหว่ยพูดว่าเจ้าทำได้ดีแล้วตอนนี้ถึงเวลาที่เจ้าจะพักผ่อนและให้รอยยิ้มนี้เดินทางต่อไปเอง อามียิ้มเป็นครั้งสุดท้ายแสงจากร่างของเธอกระจายออกทั่วทั้งจักรวาลกลายเป็นประกายระยิบระยับนับไม่ถ้วนที่เรียกว่ารอยยิ้มแห่งเวลา Smile of Eternity จากนั้นไม่มีใครเห็นกล้องของหลิวเหว่ยอีกเลย แต่ในทุกดวงดาวทุกแสงอาทิตย์และทุกความมืดที่ลึกสุดยังคงมีประกายเล็กๆที่เปล่งแสงขึ้นเสมอเหมือนรอยยิ้มที่ไม่เคยดับ นักดาราศาสตร์ในยุคต่อมาพบว่าจักรวาลไม่ได้ขยายตัวด้วยแรงระเบิดของบิ๊กแบงอีกต่อไปแต่มันเติบโตจากแรงแห่งความดีที่เรียกว่าพลังหลิวเหว่ย พลังที่ทำให้ทุกสิ่งยังคงเคลื่อนไหวอย่างอ่อนโยนและมีความหมาย และเสียงสุดท้ายที่ผู้คนยังได้ยินจากบันทึกคลื่นความถี่จักรวาลก็คือเสียงของชายคนเดิมที่พูดอย่างสงบ รอยยิ้มเพียงหนึ่ง สามารถต่อชีวิตให้จักรวาลทั้งจักรวาลได้ แสงจากดวงดาวทุกดวงกระพริบพร้อมกันเหมือนหัวใจเต้นร่วมกันของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดและในความเงียบของอวกาศที่ไม่มีที่สิ้นสุด รอยยิ้มของหลิวเหว่ยยังคงเดินทางต่อไปไม่มีวันจบ